สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับซีรีส์ Minecraft เอาชีวิตรอด EP ที่3เอ้ย4นะครับทุกคน โอเคนะครับในวันนี้เราก็จะมาทำสะพานกันนะครับ ทุกคนหลังจากที่ EP 3เราสร้างบ้าน แล้วก็จะมาทำสะพานตรงนี้นะครับทุกคนเพราะว่ามันอยู่ติดกับทะเลนะครับ มันต้องทำสะพานดีครับทุกคน ก็ไปนอนก่อนมืดแล้ว โอเคนะครับเช้าวันที่10นะครับมาเริ่มกับการสร้างสะพานเลยดีกว่านะครับ ทำตรงไหนวะ ตรงนี้ดีกว่าทุกคน โอเคทุกคนได้ประมาณนี้แล้วนะครับมา ฮ่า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  ฮ่าไอตัวนี้นี่ ฮ่าฮ่าฮ่า กะจะมาล่อกูใช่ไหม เดี๋ยวกูล่อมึงให้ กลับมาทางกูใช่ไหม ยังไม่ครบยังไม่ครบยังไม่ครบทุกคน ขาดอะไรอย่างหนึ่ง ถ้าเรือเราต้องมีเรือนะครับ เอามาเลยนะครับทุกคนมา ดาร์กโอ๊ก นี่เสร็จแล้วนะครับทุกคนท่าเรือของเราอุ้ยเสร็จเร็วจัดเลยนะครับทำอะไรต่อดี โอเคนะครับทุกคนตอนนี้เราก็สร้างสะพานเสร็จแล้วนะครับแต่ว่าผมแบบมันเร็วเกินไปนะครับเพราะว่าผมเป็น The Flash นะเราต้องมาทำ <laughs> ดูไหม เราจะมาทำถ้ำนะครับทุกคนถ้ำของเราเองนะครับเพราะว่าเราขี้เกียจไปไกลนะครับซึ่งมันหาถ้ำแบบโคตรยากนะครับ โอเคเราจะทำตรงนี้เลยนะ จริงๆมันต้องทำแบบ โอเค ทำตรงนี้ดีกว่าทุกคนเพราะว่ามันเป็นภูเขานะมันสวยนะครับโอเคมาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ แล้วก็ ขุดลงไป โอเคทุกคนตอนนี้ก็ทำเสร็จแล้วนะครับ ทุกคนสำหรับถ้ำของเรานะครับ แต่ว่าผมยังไม่ได้ขุดลงไป เพราะว่าผมขี้เกียจมันหายากนะครับถ้ำนะครับ แต่ว่าผมจะทำตามหมายก็มารู้นะครับ ทุกคนนี่นะผมจะตกแต่งด้วยบล็อกอันนี้นะครับ แล้วก็อันนี้นะครับไม้ดาโกกนะครับโอเคไปนะครับ ส่วนสะพานของเราก็ เป็นยังไง ขาดอะไรอย่างหนึ่งครับ โอเคทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ขอจบตรงท่าเรือที่เราสร้างเลยดีกว่านะครับ ทุกคนก็จะไม่มีอะไรมากสำหรับคลิปนี้โอเค ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ทุกคน ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย